คำพูดนั้นสามารถทำให้คนเรามีเสน่ห์ขึ้นได้ และก็สามารถทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามได้เช่นกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ฟังเขาจะมีความรู้สึกยังไงกับคำพูดของคุณ เพราะส่วนใหญ่แล้วคนจะตัดสินคุณจากสิ่งที่คุณพูด สวัสดีค่ะดิฉันเมย์บัณฑิตา พานจันทร์นะคะ วันนี้เมย์จะมาพูดถึงวิธีการอ่านคนจากคำพูดกันค่ะ ข้อที่ 1 คนที่พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ตอบสนองช้า เขามักจะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและก็โดดเด่นคือในการสนทนากับคนอื่นนะคะ เราจะพบกับคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง แล้วก็ตอบสนองช้าอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ คนแบบนี้สามารถแบ่งได้ออกเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกก็คือ พวกเขาแค่อธิบายไม่เก่ง แต่มีความสามารถที่จะโดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่ง หรือว่าหลายๆด้านก็ได้ ขอแค่มีความขยันหมั่นเพียร พวกเขาก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ส่วนอีกประเภทนะคะ คือคนที่พูดไม่เก่ง และก็ไม่ค่อยนำเสนอตัวเอง พวกเขาจะให้ความสำคัญกับการลงมือทำมากกว่าพวกเขาจะลงมือทำจริงเพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง คนส่วนใหญ่จะรู้ว่าคนที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ และก็ตอบสนองช้า เป็นคนที่พูดไม่เก่ง แต่พวกเขาก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความคิดเป็นของตัวเอง ก็มักจะกลายเป็นเจ้าคนนายคน นี่ก็แสดงให้เห็นว่า การที่พูดไม่รู้เรื่อง ตอบสนองช้า ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนที่ IQ ต่ำ แต่เพราะว่าพวกเขามีความอดทนสูง และก็เป็นคนที่ชอบครุ่นคิด สมองจึงทำงานอยู่ตลอดเวลานั่นเองต่อมาข้อที่2ก็คือคนที่พูดเร็ว คนที่พูดเร็วค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่คิดอะไรง่ายๆ ไม่ได้เจ้าเล่ห์ เราอาจจะเคยเห็นอยู่เป็นประจำใช่ไหมคะ พอพวกเขาอ้าปากเนี่ย คนอื่นก็ไม่มีโอกาสที่จะสามารถพูดแทรกได้เลยแม้แต่น้อย คนประเภทนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นพูดเก่ง แต่นั่นกลับสื่อว่าพวกเขาเป็นคนที่คิดอะไรง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้เจ้าเล่ห์นะคะ คนที่พูดเร็วเนี่ย นอกจากจะพูดจาติดสปีดแล้วยังพูดจาเสียงดังอีกด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาพูดเร็วเกินไปจนไม่มีเวลามากพอที่จะให้คิดน้ำเสียง ปฏิกิริยา และก็ความรู้สึกของคนอื่นด้วย แถมการพูดเร็วยังทำให้พวกเขาพูดสิ่งที่ต้องการที่จะสื่อออกไปได้ไม่ครบ จนทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้อย่างง่าย คนประเภทนี้เป็นคนที่พูดมากแต่คิดน้อย หรือว่าพูดอย่างตรงไปตรงมาก่อนที่จะคิดนั่นเอง ข้อ 3 คือคนที่พูดจาเชื่องช้า เขาจะเป็นคนที่มักจะยึดติดกับความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลัก คำพูดเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ในการสื่อสารของคนเราใช่ไหมคะ คนเราจะใช้คำพูดเพื่อที่จะสื่อสารความคิดและก็ความรู้สึกเพื่อให้ต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยส่วนมากเมื่อผู้นำและผู้บริหารพูด พวกเขาก็จะพูดด้วยหลักการและเหตุผลที่หนักแน่น ไม่ได้รีบร้อน ซึ่งก็ไม่ได้เกิดจากความสามารถในการบริหารอันยอดเยี่ยมของพวกเขา แต่เกิดจากการที่พวกเขารู้ว่าจะพูดอะไรต่างหากนะคะ แต่เมื่อลงมือทำอะไรแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะค่อนข้างที่จะยึดติดกับความคิดของตัวเอง ถ้าหากว่าพูดกันตามความเป็นจริงแล้ว การพูดช้าๆนะคะ จะทำให้ผู้ฟังมีเวลากลั่นกรองถึงความหมายที่แท้จริงของเรื่องที่กำลังจะพูดอยู่ด้วยนั่นเอง และก็ยังทำให้ผู้ฟังรับสารของผู้พูดได้ดียิ่งขึ้น ส่วนคนที่พูดเร็วก็โดยส่วนมากจะสนใจแค่ตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยได้พูดอะไรให้คนอื่นฟังไปบ้าง ไม่ได้คิดว่าคนอื่นจะต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองพูดอยู่ไหม คนที่พูดช้าขณะที่พูดก็จะคิดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการจะพูด และวิธีการพูดก่อนที่จะพูดออกไป ถือว่าเป็นการคิดก่อนพูดนั่นเอง ซึ่งนอกจากจะทำให้สามารถอธิบายสิ่งที่ตัวเองคิดได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ ก็ยังทำให้การสื่อสารได้ผลลัพธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย คนที่พูดช้ายังบ่งบอกด้วยว่าพวกเขามีความเป็นผู้ใหญ่มาก แล้วเมื่อเผชิญหน้ากับปัญหาพวกเขาก็จะไม่ลนลานนะคะ แล้วพวกเขาก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง ไม่ได้ขอความคิดเห็นจากคนอื่นไปซะทุกเรื่อง พวกเขาส่วนใหญ่เป็นคนที่เยือกเย็นมาก สามารถอ่านสถานการณ์และก็เรื่องราวต่างๆออกได้ และก็สามารถเสนอวิธีการที่จะรับมือได้เมื่อถึงเวลาที่จำเป็น แต่ก็ไม่ยอมแสดงความสามารถของตัวเองออกมาให้เห็นนะ แล้วเมื่อคนที่พูดจาอย่างเชื่องช้าเขาทำงาน แม้แต่ผลลัพธ์ในการทำงานที่ได้ จะไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่พวกเขาจะให้ความสำคัญกับคุณภาพและผลลัพธ์ไปพร้อมๆกัน พวกเขายังเป็นคนที่สามารถปรับตัวได้ตลอดเวลา มีความหนักแน่นมั่นคง ทำอะไรมีแบบมีแผน แล้วก็จะไม่ใช้ชีวิตอยู่กับความสับสนวุ่นวายตลอดเวลา ดังนั้นถ้าคุยกับคนประเภทนี้ก็อย่าคาดหวังว่าจะพูดให้เขาคล้อยตามได้ เพราะพวกเขาจะเป็นคนที่มีความคิดที่หนักแน่น ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองได้ง่ายๆ ต่อมาข้อ 4 คือคนที่พูดจาเสียงดัง พวกเขาจะมักจะทนกับการถูกเอาเปรียบไม่ได้ คนเราพูดจาเสียงดังเพื่อเป็นการเรียกร้องหรือว่าให้กำลังใจผู้อื่นในบางครั้งใช่ไหมคะ และก็ในบางครั้งก็ยังเป็นการอธิบายหรือว่าเน้นย้ำในสิ่งที่ได้พูดไปอีกด้วย บางคนก็จงใจที่จะขึ้นเสียงให้ดังมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่ากำลังมีความสุขมาก แต่สำหรับคนที่มีเสียงดังมาตั้งแต่เกิด จะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีเหตุผลอะไรมารองรับนะคะ เพราะว่าแค่อ้าปากพูด เสียงก็จะดังกว่าคนทั่วไปหลายเท่าแล้ว คนที่พูดจาเสียงดังส่วนใหญ่จะมีนิสัยที่ตรงไปตรงมา พวกเขาทนการที่ถูกการเอารัดเอาเปรียบไม่ได้ แล้วเมื่อพวกเขาถูกเอาเปรียบนะ พวกเขาจะไม่ยอม และพวกเขาก็ชอบพูดสิ่งที่คิดออกมา แล้วก็ไม่ค่อยใส่ใจกับความรู้สึกของคนอื่นมากนัก และสภาพอารมณ์ของพวกเขาก็อ่อนไหวมาก เปลี่ยนแปลงได้ง่าย จนสามารถระเบิดความโกรธออกมาได้ในบางครั้ง คนประเภทนี้นะคะยังมีความกระตือรือร้นมาก แล้วก็เปี่ยมล้นไปด้วยความมั่นใจ มีคุณธรรม มีรสนิยมที่ดี มีความสามารถที่น่าชื่นชม และก็อารมณ์ดี จึงสามารถดึงดูดสายตาของคนอื่นได้นั่นเอง ต่อมาข้อที่ 5 ก็คือคนที่พูดจาไร้เหตุผล เขาจะเป็นคนที่ทำอะไรไม่เป็นระบบนะคะ เวลาที่พูดก็ไม่ได้มีการเน้นว่าอะไรคือใจความสำคัญของสิ่งที่อยากจะสื่อ ทำให้คนอื่นไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ต้องการจะพูดเนี่ยต้องการจะสื่อถึงอะไรกันแน่ คนที่พูดจาอย่างไม่มีเหตุผล ก็จะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งเหมือนกัน นั่นก็คือ ขาดความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักทุกอย่าง ไม่ได้เข้าใจแล้วก็ไม่รับฟังความคิดของคนอื่น ในขณะที่ตัวเองก็ไม่ได้มีการวิเคราะห์ที่เป็นระบบเช่นกัน นอกจากนี้นะคะ คนประเภทนี้จะพูดหรือว่าจะทำอะไรก็ไม่ค่อยสนใจคนรอบข้างแม้แต่น้อยเลย ข้อ 6 ก็คือคนที่ใช้อารมณ์ขันในการเอาชนะความกระอักกระอ่วน คนประเภทนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สามารถแก้สถานการณ์ได้เก่ง คือเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าสถานการณ์ที่กระอักกระอ่วนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นยังไง มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพราะมันเกิดได้ในชีวิตประจำวัน ในขณะที่บางคนนะคะ ถ้าเจอสถานการณ์ที่รู้สึกกระอักกระอ่วนก็ไปไม่ถูกเลย ทำอะไรไม่ถูกเลย แต่คนประเภทนี้กลับสามารถแก้สถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้ทุกคนเนี่ยโหโล่งอกเนาะ คือสามารถใช้อารมณ์ขันในการแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างง่ายดาย คนประเภทนี้จะมีความสามารถในการสังเกต มีเซนส์ในการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง และก็มีมันสมองที่ฉลาดกว่าคนทั่วไป ฉะนั้นคนประเภทนี้แหละค่ะ จึงเป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง ข้อ 7 คือคนที่ชอบพูดจาสุภาพ คนประเภทนี้นะคะ โดยปกติก็จะเป็นคนที่เคารพและก็เข้าใจคนอื่น คนที่พูดจาสุภาพอยู่เสมอก็คือคนที่ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่มีการศึกษา และก็ได้รับการอบรมสั่งสอนมาอย่างดี จึงทำให้พวกเขามีความเคารพและก็เข้าใจคนอื่น และก็ทั้งยังเป็นคนที่มีความใจกว้าง รู้จักการให้อภัยด้วยนั่นเอง ข้อ 8 คนที่ชื่นชมคนอื่นอยู่เป็นประจำ คนแบบนี้นะคะ จะไม่ชอบทำให้คนอื่นไม่พอใจ คนที่ชอบชมคนอื่นอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าพวกเขารู้ว่าทุกคนต่างก็มีศักดิ์ศรีเป็นของตัวเอง การทำให้คนอื่นภูมิใจ คือการชื่นชมอีกฝ่าย ให้เขาเนี่ยได้รู้สึกว่าตัวเองมีความสามารถ แล้วนอกจากนี้นะคะ การชื่นชมคนอื่น ก็ยังทำให้คนพูดมีความรู้สึกดีๆกับอีกฝ่ายด้วย เวลาที่จะพูดจาทำร้ายจิตใจของอีกฝ่ายก็จะทำได้ยากมากยิ่งขึ้นด้วย คนที่ชื่นชมคนอื่นอยู่เป็นประจำนะคะ ก็มักจะได้รับความเชื่อใจจากอีกฝ่าย และก็ยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันได้อีกด้วย ดังนั้นพวกเราอาจจะลองทำตามอย่างเขาก็ได้นะคะ ด้วยการชื่นชมคนที่เราพูดคุยด้วยอย่างเป็นประจำ เพื่อเป็นการกระชับช่องว่างระหว่างกันนั่นเอง ทำให้ทั้งสองฝ่ายมีความรู้สึกดีต่อกันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อมาข้อ 9 ก็คือคนที่ชอบบ่นด้วยความไม่พอใจอยู่ตลอดเวลา คนประเภทนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ขี้เกียจและก็โลภมาก บางคนนะคะขี้บ่นมากเลย พูดไปบ่นไปมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมา คนที่ขี้บ่นนะคะ จะมีจุดที่เหมือนกันก็คือพวกเขาจะหย่อนยานกับตัวเอง แต่จะเคร่งครัดกับคนอื่น และก็มุ่งหวังผลตอบแทนที่สูง พวกเขาไม่เคยคิดเพื่อผู้อื่นเลย แล้วถือว่าจัดเป็นคนที่เห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ประโยชน์ของตัวเอง และก็มีจิตใจที่คับแคบ และแม้ว่าพวกเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ก็กลับแค่นั่งฝันกลางวัน อยู่นิ่งๆ ไม่ยอมลงมือทำอะไร ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเลย ถ้าเจออุปสรรคก็จะลุกหนี พวกเขาจะรีบหนีออกจากมันนะคะ แล้วก็โทษว่ามันเกิดจากปัจจัยภายนอกไปอย่างเดียว มันเกิดจากคนอื่น มันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่เขาทำ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราได้พบกับคนที่ชอบบ่น หรือว่าคนที่ขี้บ่นนะคะ เราจะต้องรักษาระยะห่างกับเขาให้ห่างๆเอาไว้ เพื่อที่จะไม่ได้ติดนิสัยที่ขี้เกียจของเขามาด้วยนั่นเอง ต่อมาข้อ 10 นะคะ ก็คือคนที่ถ่อมตัวมากเกินไป คนประเภทนี้นะคะ มักจะปิดบังความคิดในใจอยู่เสมอเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันพวกเราก็จะพบกับคนที่ไม่ค่อยกล้าพูด และก็พูดอย่างถ่อมตัวอยู่เป็นประจำนะคะ ความถ่อมตัวเนี่ยสามารถลดช่องว่างระหว่างกันได้ แต่การเว้นระยะห่างที่เหมาะสม ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งของการประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ของคนเรานะคะ ถ้าหากว่าต้องการที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การรู้จักถ่อมตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ทุกอย่างนั้นถ้ามากเกินไปก็ไม่ดี ถ้าใครที่ถ่อมตัวมากเกินไป กลับจะทำให้คนอื่นนะ รู้สึกว่าเขากำลังปิดบังอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า ก็เลยจงใจทำเป็นถ่อมตัวเท่านั้น คนที่ถ่อมตัวมากเกินไปจะเข้าใจผิดว่าไม่ควรให้คนอื่นรู้ความคิดในใจของตัวเองได้ง่าย แต่ที่จริงแล้วนะคะ พวกเขามักจะรู้สึกด้อยกว่าคนอื่นอยู่เสมอ ก็จึงปกปิดความต้องการ และก็ความกระตือรือร้น และก็อารมณ์เอาไว้ในส่วนลึกของจิตใจตัวเอง ซุกซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิดเลยค่ะ แต่ว่าความต้องการ ความกระตือรือร้น และก็อารมณ์เนี่ย ยิ่งเก็บมันก็ยิ่งเพิ่มพูน แล้ววันหนึ่งสุดท้ายแล้วมันจะระเบิดออกมาอย่างรุนแรงมากเลยนะคะ คือในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกัน พวกเราไม่ต้องการความถ่อมตัวที่มากจนเกินไป ถ้าคุณพบว่าคนที่คุณกำลังพูดคุยด้วยใช้คำพูดที่ถ่อมตัวจนเกินไปกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความรู้สึกดูถูก อิจฉา อคติ ระวังตัว หรือว่ามีความรู้สึกอื่นๆอยู่ก็เป็นได้ค่ะ ต่อมาข้อที่ 11 ก็คือคนที่ยอมเอ่ยปากขอโทษก่อน ส่วนใหญ่คนแบบนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีเหตุผล และก็เป็นคนที่ใจกว้าง เพราะบางครั้งมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขา แต่ก็ยอมที่จะเอ่ยปากขอโทษขึ้นมาก่อน การขอโทษไม่ใช่การเสียศักดิ์ศรีนะคะ แต่เป็นการแสดงออกอย่างจริงใจ เมื่อรู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป ก็ต้องรีบแก้ไขโดยเร็ว ไม่อย่างนั้นนะคะ มันอาจจะทำให้เหตุการณ์บานปลายได้ ทำให้เหม็นขี้หน้ากัน ไม่พอใจกัน แล้วก็ทะเลาะกัน ไม่ได้คุยกันจนเลิกเป็นเพื่อนเลิกคบกันไปเลยก็ได้ค่ะ คนประเภทนี้นะคะ ไม่ชอบความขัดแย้ง ไม่ชอบให้แต่ละฝ่ายเนี่ยต้องมาทะเลาะกัน แล้วการที่เป็นฝ่ายเอ่ยปากขอโทษก่อน นอกจากจะสื่อถึงความใจกว้างแล้ว ก็ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงสติปัญญาอีกด้วย ข้อ 12 คือคนที่พูดถึงเงินตลอดเวลา คนแบบนี้นะคะ จิตใจเขาอาจจะขาดความรู้สึกปลอดภัย และไม่ว่าใครจะพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ก็ตาม สุดท้ายก็จะวกกลับมาพูดเรื่องเงินตลอดเวลา อ้าปากก็จะพูดถึงแต่เงิน ปิดปากก็จะพูดถึงเงิน อะไรก็จะวกกลับมาเรื่องของเงิน คนประเภทนี้นะคะ เป็นคนที่ขาดความฝัน การขาดความฝันถือว่าเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ายึดติดกับวัตถุมากจนเกินไป จนคิดถึงแต่ว่าการหาเงินให้ได้มากมายเนี่ยเป็นเพียงความฝันอย่างเดียวของตัวเอง แล้วก็ไม่สนใจความฝันของคนรอบข้างเลยแม้แต่น้อย แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ คนที่ยึดติดกับวัตถุมากเกินไป จิตใจของพวกเขากลับไม่ได้รู้สึกถึงความปลอดภัย พวกเขาคิดว่าเงินน่ะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต หรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า ถ้าไม่มีเงินก็ไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ข้อ 13 คนที่ชอบพูดถึงรายละเอียด คนแบบนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ตามที่ดี คือในชีวิตประจำวันของเรานะ การพูดคุยกับคนอื่นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็กลายเป็นหัวข้อในการพูดคุยของพวกเราได้ และเมื่อมีใครอธิบายถึงเรื่องอะไรบางอย่าง พวกเขาก็จะใส่ใจกับรายละเอียดมาก ใส่ใจในทุกรายละเอียดมากกว่าภาพรวม คนประเภทนี้จะไม่อยากเป็นผู้นำมากนักนะคะ แต่พวกเขามีแนวโน้มที่จะเป็นผู้ตามที่ดีได้ พวกเขาจะใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไปได้อย่างง่ายดาย คนแบบนี้จะสามารถเข้าสังคมได้ดี และก็สามารถปฏิบัติตามคำสั่งของหัวหน้าได้ดี ข้อ 14 คนที่ไม่เคยพูดถึงเรื่องของตัวเองก็มักจะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยต้อยต่ำ คุณจะเห็นว่าบางคนนะไม่ชอบพูดถึงเรื่องของตัวเองเลย ในขณะที่บางคนกลับพูดถึงเรื่องของตัวเองตลอดเวลา คนที่ไม่เคยพูดถึงเรื่องของตัวเองเลย ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่น พวกเขาจะไม่ค่อยเอ่ยถึงเรื่องของตัวเองกับคนอื่นง่ายๆ รวมไปถึงประสบการณ์นิสัยและก็สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง แม้แต่ความคิดเห็นที่ตัวเองมีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตาม คนประเภทนี้นะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว ไม่ชอบแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา ไม่ชอบเข้าหาคนอื่นเพื่อที่จะแบ่งปันหรือว่าพูดคุยความรู้สึก ความสุขหรือว่าความทุกข์ของตัวเอง พวกเขาค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ร้าย ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ จากการศึกษาของนักจิตวิทยาพบว่าสาเหตุที่คนประเภทนี้ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของตัวเอง มีโอกาสเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่เกิดจากการที่พวกเขารู้สึกว่าบางด้านของตัวเองเนี่ยด้อยกว่าคนอื่น ก็เลยปิดบังเอาไว้ และก็ไม่อยากที่จะพูดถึงมันนั่นเอง ข้อ 15 คนที่ชอบตำหนิหัวหน้าว่าไร้ความสามารถอยู่เสมอ คนแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วก็อยากจะเป็นคนที่โดดเด่น คนที่มักจะตำหนิคนอื่น ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีจิตใจที่คับแคบ อยากที่จะควบคุมคนอื่น แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นมาก พวกเขาไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ยอมรับจุดบกพร่องของตัวเอง ถึงพวกเขาจะมุ่งมั่นที่จะจับผิดและก็เยาะเย้ยคนอื่นอยู่ตลอดเวลาก็ตาม แต่พวกเขากลับไม่เคยรู้สึกมีความสุขอย่างแท้จริงเลยด้วยซ้ำและอยากจะบอกว่าคนรอบข้างเขาจะปฏิบัติกับเราอย่างที่เราปฏิบัติกับคนรอบข้างเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่มักจะตำหนิคนอื่น ก็จะถูกคนอื่นตำหนิด้วยเช่นกัน และสำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้การอ่านใจคนแบบอื่นๆนะคะ ก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือที่ชื่อว่า 1 นาทีฝึกมองคนให้ทะลุ สามารถสั่งซื้อจากลิงก์ด้านล่างได้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ